หากพูดถึงฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติจากทวีปแอฟริกา หรือ African Cup of Nations ครับแน่นอนครับว่าอย่างที่ทุกคนนั้นรู้กันดี การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางซีซั่นของฟุตบอลยุโรปนั่นจึงทำให้แข้งจากแดนกาทวีปจากหลายสโมสรต้องกลับมาเล่นให้กับทีมชาติของพวกเขา และก็เป็นที่แน่นอนครับว่าทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่หนีไม่พ้นและดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงเลยแหละครับ เพราะถ้าหากนับตามรายชื่อมีถึง 3 ผู้เล่นของทางลิเวอร์พูลที่จำเป็นต้องบินกลับไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขา ซึ่งประกอบไปด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ top scorer จากทีมชาติอียิปต์ซาดิโอมาเน่ครับดาวยิงจากเซเนกัลและรวมถึงแดนกลางอย่างนาบีเกอิตาที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติกีนีและแน่นอนครับว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง 3 คนก็ได้ลงทำการแข่งขันในรายการพรีเมียร์ลีกแมตช์สุดท้ายที่บุกไปเสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้2-2 ก่อนจะบินกลับไปในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ ซึ่งพอหลังจากที่ทั้ง 3 คนเนี่ยได้บินกลับไปยังทวีปแอฟริกา ทางด้านของเว็บไซต์ This is Anfield ครับก็ได้ทำกรอบเวลาคร่าวๆ ให้เหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปครับรอคอยการกลับมาของทั้ง 3 คน แล้วข้อมูลที่ทาง This is Anfield ได้รวบรวมมานั้นจะเป็นยังไง ให้ทุกคนตาม Liverpool Today ไปติดตามข้อมูลทั้งหมดกันได้เลยครับ โดยที่ว่ากันว่าอย่างเร็วที่สุดครับทั้ง 3 คนนั้นอาจจะกลับมาได้ในวันที่ราวๆ 19-20 มกราคมโดยที่ทางด้านของซาดิโอมาเน่และก็นาบีเกตาทั้งสองคนนั้นมีโอกาสโคจรมาพบกันเพราะอยู่ร่วมกลุ่ม B ซึ่งประกอบไปด้วยทีมชาติเซเนกัลของมาเน่ กีนีของเกตารวมถึงซิมบับเวกับมาลาวี ส่วนอียิปต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับจะอยู่ในกลุ่ม D ซึ่งมีทั้งไนจีเรีย ซูดาน และก็กินีบริสเซาซึ่งพอดูจากข้อมูลทั้งหมดครับมีความเป็นไปได้สูงที่ทั้งอียิปต์เซเนกัลและก็กีนี 3 ชาติของแข้งหงแดงทั้งหมดน่าจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามก็มีในกรณีที่หาก 3 ชาติของแข้งหงแดงนั้นตกรอบแบ่งกลุ่ม แข้งคนดังกล่าวก็ต้องรีบบินกลับมายังเมอร์ซี่ไซด์ภายใน 24 ชั่วโมงทันที อย่างไรก็ตามถ้าหากทั้ง 3 ชาติครับสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ เกมที่ต้องบุกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลสคงจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับแล้วในเรื่องต่อมาก็ต้องมารอดูว่าลำดับต่อไปในรอบน็อกเอาท์ของศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ โดยรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับจะแข่งขันวันที่ 24-27 มกราคมรอบก่อนรองแข่งขันวันที่ 30-31 มกราคมและรอบรองครับเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 3-4 กุมภาพันธ์โดยกรอบเวลาทั้งหมดครับจะเกิดขึ้นในช่วงที่พรีเมียร์ลีกนั้นพักเบรกช่วงฤดูหนาวโดยทางลิเวอร์พูลครับจะไม่กลับมาแข่งขันจนกระทั่งถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นั่นจึงหมายความว่าหากช้าสุดครับหากทีมชาติของใครสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงได้การกลับมายังเมอร์ซี่ไซด์ช้าสุดก็จะอยู่ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นั่นเองแหละครับแต่ก็ยังมีเพิ่มเติมตรงที่ว่าหากใครสามารถฝ่าฟันเข้าไปถึงนัดชิงได้สำเร็จก็ต้องวัดถึงสภาพร่างกายและก็จิตใจอีกทีว่านักเตะคนนั้นพร้อมที่จะกลับมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์มากแค่ไหนเพราะถ้าทีมชาติของใครสามารถทะลุเข้าสู่นัดชิงได้สำเร็จก็อาจจะได้เวลาพักผ่อนเพิ่มเติมซึ่งก็น่าจะกลับมาได้อีกทีในเกมที่พบกับเบิร์นลีย์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั่นเองแหละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ